กินหมากไม่เลย
กินก๋วยเตี๋ยว ป้าก๋วยเตี๋ยวมัน ตามกะละมังมา
ฮะ
แค่นี้ก่อนค่ะตรงนั้น
<laughs> ฮักยังหันลา
แมงกินมั้ง
เอามาคือพักน้องจะไปหาปลา
ส่วน เออเออ
กล้วยแซ่บเลยกล้วย อาหารหลักคือกล้วย
พริกเผาบน
นี่เด้นี่เด้ เบิดแล้ว
ไม่กับตาด้วย ปัดทุก
เผ็ดกินเผ็ด
ป้าทุก แอบอยู่มีผัก อืมแซ่บอยู่ด้วยล่ะ ผักโหระพา สุกป่ะ
สุก ผสมกับหวาน
อืม <laughs> ม่วงสุก แล้วเขาก็ไปสวน กินเรา ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดงาน ไปเบิ่งสร้างเฮ็ดงาน มาเด้อพี่น้องเด้อ ก๋วยเตี๋ยว อืม เอา
เป็นบ่ ผักเป็นสุก
กินก๋วยเตี๋ยวปะ หมดปะ มื้อนี้บ่มีฝนเนี่ยเนาะ
ฝนตกซุมื้อเลย บักโหระพามันบ่งามตัว
หืม
มันบ่งาม
ป้ามึงงามเนี่ย
เอิ้นอยู่สวนเฮาใบทักอะ บัดนี้มันเป็นเพลี้ยไปแล้ว
มี
ฝนตกถือไป เน่าเบิด นี่ละ
หืมแบบเนี้ย
มันก็ใบใหญ่ๆโอ้ยใส่เผ็ดคักเว้ย
บ่มีผักบ่แซ่บ ประตูหัวเป็นไงค่ะแม่
ตอนแล้ว
เตี๋ยทางบ้านนะ
หลังบ้านบ้านแล้ว
มาเรียนสะพานที่เขาเห็นอยู่เนาะ
กำลังเทเลย
อืมไปไปเบิ่งเนาะเนาะเห็นเขาแล้ว
อืม เทแล้วเขาก็ เอื้อมเพิ่นก็เอาไม้ออกแบบออกก็ดีนะ
อืม เฮ็ดเร็วเนาะเฮ็ดงานเร็วเลย วันนี้แฟนไปเห็นบ้านเลย
เห็นไป
จับแล้ว
ตอนนี้ไปเด้ ก็ตายเห็นไปปะ
แม่นไปเบิ่งเอาเรื่องเลยอ่ะ
อืม เห็นแล้ว
อืม
สวัสดีดี
ตาเผ็ด เป็นนะ
อาการงานสั่งเลย
เผ็ดอีหลี ใส่พริกหลายโพดเนาะ บ่เผ็ดบ่หลายบ่แซ่บเด้
โอเค
อืมเบิด ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดว่ะ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วสิไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดงานค่ะ เนาะ เอา
มันเฮ็ดแล้วหรอวะเทแล้วหรอวะมีแต่สิรอแจะมื้ออื่น
เตี๋ย อืม
มันจะได้รับทรัพย์ตัวบัด
อืม
รับทรัพย์
มันมื้อนี้มาหาง่ายค่ะ
หมื่นเท่าไหร่หมื่นสี่
อืม
เฮ็ดสามมื้อ
มันบ่พออาทิตย์แต่ว่าสั่ง ลูกน้องเราก็หลายด้วยล่ะ
ลูกน้องแล้วหลายแล้วก็บ่เหลือหลายดอก
อืมเหลืออยู่บางเงินโอ้
อันห้า เหลือบางหมื่นห้าพันอืมเจ็ดแปดพันหมื่น
เจ็ดแปดพัน อืม
อันปลายมันก็สิจ่ายลูกน้องผู้ละพันสี่พันห้าก็ถือมื้อละสามร้อย
อืม
ห้าสิบเป็นบ่ล่ะลูกน้องจ้างมาเป็นไร
เขาจ้างรายวันเตี๋ย รายวันหรือเอิม
จ้างหลายวันตัว
เตี๋ยอืมก็มี
เฮ็ดจักมื้อล่ะ
มีคนรับมีคนรับงานรายวันอยู่เดียวน่ะ
มีตัวก็ เพิ่นรับเหมาเพิ่นก็จ้างหลายวันมาตัว
อืม
เพิ่นสิไปจ้างเสมอเพิ่นได้เพิ่นรับไหม
อืม
ก็จ้าง
หาลางคนว่า บ่อยากไปรายวันคุณเด้หาลางคนน่ะ
ไม่ รายวันมันก็สบายเด้นี่มันไม่ได้งานเบิดมือนะงานในโฮมเนาะ
อืม
มัดเหล็กในโฮมมันก็เท เทกับปูนกับนั่นก็เทจอกเทจอกแล้วนี่สบายได้เลยนะมื้อละสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบุญเตี๋ย
อืม
พันต่ำมันอ่ะ
อืม เขาก็รับจ้างตั้นตัวยังเบิดมือตัว อันนี้เบิดมือเปียงนั่งทับปูนแหงปูนนั่นซื่อ
อืม อืม
<laughs> แม่นี่แม่เก่าเด้แหละ ปูนก็บ่ได้หิวเนาะตักใส่หั่นเขาเลยเขาเลยก็เทใส่กระบะ
อืม อืม
แล้วก็เอาสังกะสีตรงกับเทใส่หั่นแล่นบึ้มไปโลดไหม
กินก๋วยเตี๋ยวเราไปเนาะเนาะ
อืม
เอาเบิ่ง
แล่นบึ้มลงแล่นบึ้มลงแล่นเขาลอกนั่นลอกนี่ดีขึ้นอย่างละเอียดอ่ะ
จ้ะ
เนี่ยไปเบิ่ง โอ้ยบ่ได้วุ่นวายพระสงฆ์เลยแล้วเอาสังกะสีใส่ซองนั่นมันเต็มซองนั่นแล้วก็มาขึ้นใส่ซองนี้
อืม
แล้วเตรียมใส่ซองนี้แล้วมาขึ้นซองนี้ก็เต็มตัวบัดนี้
จ้ะ
อืมเฮ็ดบันไดเนาะ
ป้าเผ็ด หลอกคำนี้คำนี้ป้าเผ็ดแฮะ
ใส่โคตรเลยจะน้อยก็เป็นลำไส้กันละ กินกระดอกกระเดียบักพริกก็นี่เผ็ดเด้อบักพริกบ้านเฮา
เผ็ดอีหลี
พริกป่น
ป้าเผ็ดเผ็ดเผ็ด
เนี่ยบักพริกบ้านเฮาเนี่ยมันเผ็ด
อืม ไปสวนน้ำบ่อเด็กๆไปน้ำบ่อสวนอ่ะ อืมร้านนี้แหละ